ไม่ว่าโรงเรียนไหนก็มีคุณครู แต่ว่าโรงเรียนนี้มีคุณครูที่ happy สุดๆ
เกษียณแล้ว
happy กับทริปท่องเที่ยว
มีทริปมานำเสนออ่านี่ไปญี่ปุ่นพี่ภูเขาไฟฟูจิแปลงตัวนะเที่ยวนี้นี่นะออกเกษียณตึงเตือนเนาะเขาไปเอากันสักกำหมอเนาะ
โอ้ยกูน้อยว่าไปยังอย่างไก่ก็ดูนี่ละทริปกระบี่บ้านเฮาเนี่ยแปลงก็บ่แปลงสามวันสองคืนไปเที่ยวสักลายเกาะห้ามลืมชุดว่ายน้ำไปก็แล้วกัน
มันไปอ่ะอยากอยู่บ้านพ่องกะ
ทำไมอ่ะ
ก็เกษียณทั้งทีอ่ะอยากมีเวลาให้กับลุงบอลพ่องกะ
มันไส้
happy กับวันพรุ่งนี้
สวัสดีวันนี้ครูมีเรื่องจะบอกนักเรียนว่าสิ้นเทอมนี้ครูก็จะเกษียณแล้วนะคะ
แล้วหลังเกษียณครูต่อยจะทำอะไรเหรอคะ
ครูก็จะเลี้ยงลูกค่ะมีลูกชายห้าลูกสาวห้าก็จะมีจอมยุทธมิชิโกะดิ่งเหยิมแต้มบุญมาบุญนำบุญพาบุญช่วยแล้วก็บุญชู
โหลูกดกอย่างกับแมวเลยนะครับ
อ้าวที่ครูพูดมานี่คือลูกแมวทั้งนั้นเลย
happy กับเรื่องในวันวาน
นี่เธอเธอไม่หกตอนสาวๆก่อนมันเธอเอามาโชว์อ่ะ
เออฉันไม่แน่ใจพี่จิมมี่ก็หา
นี่ถ้ามาเต้เป็นครูดารานะป้านี่นะเป็นนางสาวไทยแล้วเนอะ
โอ้ย
ก็บอกว่าวันพุธเราจะได้ปะกันทำกันเนาะ
ตึงมีสักวันเนาะที่เราจะปะกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ มีตีมาตีไปกันหมดแต่แต่ละคนก็หวังว่าไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้เนาะแม่เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่คนละตีคนละต่างอย่างบ้านเราก็อยู่คนละตีคนละต่าง
ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานแค่ไหน และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา ก็อยากจะย้อนวันเวลาไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจากนี้เราจะไม่ได้เจอ แต่รู้เอาไว้เสมอแม้เราจะห่าง แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม ฉันไม่เปลี่ยนใจ